遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えてあの日描いた。
ครับวันนี้กับช่วง Harry Channel ครับ วันนี้ผมจะมา Update กิจกรรมใหม่ ที่ตอนนี้ Free Fire ได้เข้ามาที่เซิร์ฟไทยแล้วนะครับ ซึ่งไม่ตรงกับเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ เซิร์ฟไทยจะเริ่มกิจกรรมวันฮาโลวีนวันที่ 13 ตุลานะครับ โหลดไปพร้อมกันจะได้ บัตรสร้างห้องนะครับ แล้วก็วันที่ 15 ถึงวันที่ 31 จะสามารถเก็บโทเค็นฮาโลวีนได้แล้วนะครับ แล้วก็จะสามารถเอามาแลกชุดตามนี้ได้เลยนะครับ มีถึง 4 ชุดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป ล็อกอินรับกระเป๋าด้วยนะครับทุกคน กระเป๋ากับชุดแล้วก็กล่องศพนะครับ สามารถแลกได้ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรม 7 วัน 7 ไอเทมด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ ได้รับ skin ปืนมี 7 วันแล้วก็ปืนทุกอย่างครับ จะเปลี่ยนทุกวันนะครับทุกคน มีทั้งหมดนี้เลย มีปืน FAMAS M4 AK SCAR AN94 แล้วก็เวกเตอร์ครับ มันจะเรียงตามวันเลยนะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ